ก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมนายซันเดย์นะครับ วันนี้ นะ ไปดู intro กันเลยไป โอเคครับก็วันนี้ ผมจะมา สอนทำอะไรบางอย่างนะครับเอาสอนทำอะไรบางอย่างก็เดี๋ยวก็ไปดูกันได้เลยนะครับผม สร้างสร้างสร้าง ผมจะมาสอน ทำบ้านที่สวยที่สุดเนอะไม่สวยที่สุดหรอกเนี่ย มันอาจจะไม่สวยที่สุดนะ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ อืม ผม ทำอะไรไป หนึ่งนะครับผม หนึ่งนะครับ นะ โอเค โอเคนะ นะ โอเคมาสอนสร้างกันเลยไป คุณจะเอาเป็นอะไรดีผมเอาเป็นแบบนี้ แล้วแต่คุณจะเลือกนะเอาเป็นแบบนี้มันจะสวยดี แบบนี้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  ทำตุ่มนิดหน่อยดีกว่า แนะนำไม่ทำตุ่มนะมันจะได้ง่ายการทำ โต๊ะ หนึ่งสองสาม โอเคได้ละ นี่แล้วผมก็ วางบล็อกเลย วางอะไรนะ ต้องวางตรงนี้ป่ะ นี่ หนึ่ง ตัดนี่ ฮะ โอเคแป๊บหนึ่งนะ สร้างไปเลยนะผมไม่ต้องอะไร เดี๋ยวแต่คุณจะยาวหน่อยนะ เหมือนสร้างบ้านตามปกติ นะก็สร้างไปเรื่อยๆสร้างไปเรื่อยๆจะมีอะไรบางอย่างเข้ามาก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่า เฮ้ย ทักมากันจริง แป๊บนึงเดี๋ยวว่านั่นไป เดี๋ยวพักก่อนแป๊บนึง ไม่รู้ได้ยินเสียงหรือเปล่าไม่ได้ยินเสียงผมก็ต้องเทสอัพใหม่ โอ้ ว้าวทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย เจริญเลย ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงหรือเปล่าก็ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดไม่ได้ยินเสียงผมอ่ะ ไม่ไม่มี ไม่ไม่ได้ หูฟังก็ ไม่มี ง่ายๆไม่มี บอกตรงๆมันยัง คิว รีวิวจะเซิร์ฟอะไรมึงอะ ใครอยากจะดูอ่ะ โอเคแป๊บนึงนะ แป๊บนึง แป๊บนึงนะครับผม แป๊บนึงนะผมไม่รู้ว่าได้ยินเสียงผมหรือเปล่านะ ผมต้องเทสทำให้มันเป็นแบบเนี้ย เพราะผมกลัวไม่ได้ยินเสียงผม แล้วก็หยิบด้วยแบบนี้ ไม่รู้เป็นไรกลัวมันจะไม่ได้ อย่างใกล้แล้วก็แล้วกัน หนึ่งนะผมนี่โอเค นี่คนแรกหนึ่ง คู่ ผมขอไม่ให้เครดิตนะ อืม มันนี่ อืม โอเคได้มาได้มาแล้วนะครับผม ฟังเลยว่าทำไมเป็นแบบนี้ ดูดิไม่ชอบเลย เนี่ยเป็นเงี้ย สั่นเลย ฟังเลย แบบหนึ่งนะครับผม ทำข้างนอกก่อน fuck you อือฮึ หนึ่งนะครับผม โค ทำยากนะ เฮ้ยจริงดิจริงดิแบบเนี้ย แป๊บหนึ่งนะครับผม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งทำยากทำยากนิดหน่อยคลิปนี้ก็ต้องยาวๆเลยผม ยาวๆยาวๆโอ้ย ลาดไม่ได้ ตืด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 นะผมประมาณนี้ โอเค มาคอยก่อน แป๊บหนึ่งนะทำก่อนทำก่อน ก่อนทำก่อนทำก่อน ตุ๊ดหนึ่งนะผม มีเสียงเพลงประกอบไปด้วยทำให้ไม่น่าเบื่อ เคไหม เคไหม ไม่เห็นจ้ะตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด โอเคแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ใกล้แล้วเยโดเสร็จละ โอเคก็เสร็จละ วางแค่นี้พอ ก็เอา นั่นสลับมาวาง สลับวางเลย ผมเอาทำแค่นี้แล้วผม ทำแค่นี้นะไม่จะทำสูง ผมทำแค่นี้ ทำตามได้เลยนะ คู่แป๊บหนึ่ง เราสร้าง ช้าไปอีก แป๊บหนึ่งครับผม มันต้องเป็นต้องเทคนิค ทาง เป็นหนึ่งแมปบัตเตอร์นะ อืม อืม แป๊บหนึ่งรอสักครู่สักครู่อย่ารีบร้อนอย่ารีบร้อน อย่ารีบร้อนนะจ๊ะสองอย่ารีบร้อนอย่ารีบร้อน รีบร้อนนะอย่ารีบร้อนคนจะเลยว่าอย่างไร กูจะน่ารีบร้อนอยู่เนี่ย แม่งคอมช้าชิบหายเลย ทำมาตั้งนานได้แค่นี้ หนึ่งนะ แป๊บนึงครับผม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง กำลังทำเนี่ยแป๊บหนึ่งนะผมมันช้า แม่งมึงก็ไม่ติดตามให้กูอีก ฮะ แป๊บหนึ่ง ใครกอบนะ โดน ไปโดนดิ เอาละ ก็วางพื้นเป็นบล็อกที่ตัวเองนะแต่คือจะวางพื้นเป็นบล็อกอะไร ผมวางไม่ต้องคิด แป๊บนึงนะ วาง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  วางวางวางไปเลยนะครับผมประมาณนี้แหละ วาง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  วางไปเลย โอเคแล้วก็บอกแบบนี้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 แล้วก็ คอยแป๊บหนึ่ง ไม่ไม่อยากคอย ขอคอยผมสร้างแป๊บหนึ่ง อ๋อ ตรงนี้เสร็จก็ต่อไปก็ ตรงนี้ต้องมันช้านะครับผม เขาใช้มามาสเตอร์ก็แนะนำเลย เขาไม่ได้จ่ายบอกคำเดียวไม่ได้จ่าย จ่ายผมดิ นี่ แม่งโฆษณาขึ้นในช่องอื่นแล้วช่องกูล่ะ อ๋อ ถามไม่ตอบด้วย ประมาณนี้นะผม ไม่ต้องให้ละ ก็ทำ วางแบบนี้ก็วางแบบนี้ก็วางแบบนี้ เออเนี่ย แบบนี้ นี่ โอเค แล้วก็ โอ้ ขอเป็น แต่กูจะเลือกประตูนะผมเอาเป็นประตูนี้กัน อืม อืม โอเคประมาณนี้ ตกแต่งข้างในกัน อืมเตียง แต่คุณเนาะ จะไปขึ้นกันเลยแล้วแต่ นี่นะครับผม เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ เตียง ตกแต่งบ้านกัน ก็ ผมมันก่อน หีบ อืม มันนี่ ข้างนอก เจอแบบนี้ นี่ โอ้ ข้างในก็จะ ระวางพวกของต่างๆไป ของใช้สำคัญอย่างเช่น มี มี เราก็มี วางไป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  หนึ่งทุกคน มามา อืม ระหว่างตรงเดียวกับตรงนั้นใช่ไหมเฮ้ยอีกฝั่งหนึ่งอะ โป๊ะ โป๊ะ โป๊ะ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  นี่อย่างนี้ นี่ ตรงนี้ถ้าเกิดมันไม่ชอบก็ได้ แป๊บหนึ่งทำผิดทำตัวเอง ปิดไปเลย จะให้สวยปิดไปตรงนี้ ก็เอาในวาง ใช่เนี่ย โปะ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 นี่จะสวย อืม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  อืม อืม นี่โอเค หนึ่งนะ โอ้ ให้หนึ่งนะผมผมดูก่อน ต้องให้สวย กดกดกด อ้าวคืออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ทุบทำไมเราเอ้ย เขาสับนี่ อืม โอ้ก็ดีดี บ้าไม่รู้ น่าเบื่อ โอเคอย่างเงี้ยงั้นเนี่ย ต้องหยิบ โอเคกดกดกดไป กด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  จกกระจกกระจกนะกระจกหากระจกก่อน เอามาใช้นี่ก่อนใช้แบนก็ได้นะแต่ ใช้อันนี้ดีกว่า ง่ายกว่า ง่ายไปเยอะเลยผมว่านะ ผมว่ามันง่ายฝ่า แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับผม ช้าไปนิดนึง เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะบม เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ตรงนี้ได้ไหม น่าสวยนะตรงนี้เราก็เอากระจกวาง เลยให้มันสวยหน่อย ให้มันสวย เออสวยขึ้นเยอะเลย แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะผม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งครับผมแป๊บหนึ่งครับผมแป๊บหนึ่งครับผมแป๊บหนึ่งครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า แป๊บหนึ่งถ่ายรูป โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะ See you again แล้วก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจพวกให้ผมกับน้องๆผมด้วย See you again บ๊ายบายปลาสวยไหมอ่ะ skin ให้ไหม skin ให้ไหมอ่ะเอามาจากวิแชมป์เนี่ยรีบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะบ๊ายบายจุ๊บ